เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัตร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยาย ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
ในบรรดาความไม่ประมาททั้งหลาย ที่พูดถึงกันอยู่ มิได้หมายถึงประมาทอะไรอื่นเลย แต่หมายถึงประมาทปัญญาทั้งสิ้น นั่นก็คือ เมื่อพูดว่าประมาทเมื่อไร ก็หมายถึงประมาทปัญญาเมื่อนั้น มีแตกต่างก็เพียงในเรื่องเล็ก หรือเรื่องใหญ่เท่านั้น เรื่องเล็ก ก็เช่นประมาทในการเดิน คือเดินไปอย่างไม่ใช้ปัญญาพิจารณาว่าถึงตรงไหนควรจะเดินอย่างไร มีแอ่งน้ำก็ไม่ใช้ปัญญาในการเดิน ลุยลงไปจนเท้าเปียก นี้เป็นประมาทปัญญา ประมาทในการกินการดื่ม คือไม่ใช้ปัญญาพิจารณาว่า อาหารจะเหมาะกับธาตุขันธ์ของตนเพียงใด กินดื่มไปโดยไม่ใช้ปัญญา จนท้องเสียท้องร่วง นี่คือประมาทปัญญา เรื่องใหญ่ก็เช่นประมาทในการแสวงหาลาภยศ คือแสวงหาอย่างไม่ใช้ปัญญาพิจารณาว่าควรจะแสวงหาอย่างไร เมื่อโลภเกิดขึ้นมาก็ทำทุกวิธี เพื่อให้ได้สมปรารถนาสนองความโลภนั้น จนเสียชื่อเสียงเกียรติ นี่เป็นประมาทปัญญา ประมาทในการฟังก็คือไม่ใช้ปัญญาในการฟัง ไม่พิจารณาว่าที่ได้ฟังนั้นมีความจริงหรือไม่เพียงไร เชื่อเพราะผู้พูดเป็นผู้ที่ตนรักบ้าง เป็นผู้รักตนบ้าง เป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีสูงบ้าง เป็นผู้ควรเชื่อถือได้บ้าง หรือไม่เชื่อ เพราะผู้พูดเป็นผู้ที่ตนไม่รักบ้าง เป็นผู้ที่ไม่รักตนบ้าง เป็นผู้ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์บ้าง เป็นผู้ไม่ควรเชื่อถือบ้าง นี้เป็นประมาทปัญญา ประมาทในการพูด คือไม่ใช้ปัญญาในการพูด ไม่ใช้ปัญญาพิจารณาว่าควรพูดเรื่องใดกับผู้ใด เมื่อใดหรือไม่ เกิดความต้องการพูดขึ้นมาเมื่อใดก็จะพูด โดยไม่พิจารณาเวลาหรือสถานที่ ไม่ใช้ปัญญาพิจารณาว่าควรพูดหรือไม่ควรพูด นี่เป็นประมาทปัญญา ทั้งการประมาทในการพูด ในการฟัง ย่อมมีทางเสียหาย ทั้งแก่ส่วนตนและส่วนรวม ทั้งเสียหายน้อยและเสียหายมาก ทั้งเสียตน และแม้เสียสถาบัน การไม่ประมาทปัญญาจึงสำคัญนัก การบริหารจิตก็รวมถึงการอบรมจิต ไม่ให้ประมาทปัญญา ไม่ประมาทปัญญาเพียงเท่านั้น ก็จะสามารถดำเนินไปได้อย่างสวัสดี ประมาทปัญญาเพียงเท่านั้น ก็จะถึงความไม่สวัสดีต่างๆได้ ปัญญาคือรู้เหตุผล ถือเหตุผลเป็นใหญ่ หรือไม่ประมาทปัญญา ไม่ถือเหตุผลคือประมาทปัญญา ทุกเวลาพยายามนึกถึงเหตุผล ก่อนจะตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องใด ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเช่นนี้เป็นต้น เพึงยกเหตุผลขึ้นพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบจริงๆ ตัดอคติด้วยความรัก ความไม่ชอบความหลงความกลัว ออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อคติเป็นเครื่องปิดกั้นปัญญา เป็นเครื่องทำให้ประมาทปัญญา เพราะจะรวมใจ พุ่งไปเพื่ออคติ เป็นความสำคัญเหนือปัญญา ใจมืดมัวอยู่ด้วยความรักชอบ ความชัง ไม่ชอบ ความหลงผิดและความกลัว แม้เพียงประการใดประการหนึ่ง ประการเดียว ก็มีผลเหนือปัญญาได้ ถ้าเจ้าตัวไม่พยายามใช้ปัญญาทำลายอคตินั้น สามัญชนคนมีกิเลสทั้งหลาย ยังไม่พ้นไปได้จากอคติก็จริง แต่สามารถมีสติใช้ปัญญาให้อยู่เหนืออคติได้ สำคัญที่ก่อนอื่นจะต้องมั่นใจว่าความไม่ประมาทปัญญาสำคัญที่สุด ทุกวินาทีต้องไม่ประมาท ต้องมีสติให้มั่นคงพอสมควร ก่อนจะทำอะไร ทั้งในการคิดการฟัง การเชื่อ การพูดการตัดสิน ต้องใช้เหตุผลใช้ปัญญาให้รอบคอบ ให้รอบคอบจริงๆ อันเหตุผลนั้นคือเหตุกับผล มีเหตุผลหรือใช้เหตุผล คือรู้ว่าเหตุใดจะให้ผลใด ผลใดเกิดจากเหตุใด เมื่อมีเหตุผล คือรู้เหตุรู้ผลเช่นนี้ ก็เป็นธรรมดาที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องได้ ไม่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทุกคนต่างก็มีปัญญาของตน ถ้าประมาทปัญญาก็เท่ากับยอมแพ้แก่ปัญญาเขา จึงควรคิดเสียว่าทุกคนกำลังแข่งขันอยู่ด้วยปัญญา ถ้าประมาทปัญญาตนก็เท่ากับยอมแพ้ปัญญาเขา ปัญญาเขาก็ไม่ได้หมายถึงสัมมาปัญญาเสมอไป เป็นมิจฉาปัญญา คือเล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงอยู่มากมาย ยอมแพ้เขาก็เท่ากับยอมให้ความไม่ดีชักพาไป ได้รับความเสียหายนานาประการ แต่ถ้าไม่ประมาทปัญญาตน ใช้ปัญญาแม้เพียงเท่าที่มีอยู่ ไม่มากมายก็ยังดีกว่า ไม่ใช้เสียเลย เสียหายก็จะไม่ถึงที่สุด และอาจไม่มีความเสียหายเลย มีความสวัสดีได้แล